มาว่าจังว่าเต้าจะเริ่มตะอ้วนนะ มันเขาเขาแบบเว้าให้ฟัง
อืม
บ่
อืมเขาเลยว่าให้ฟัง
อืม
ถึงได้มาบ่ทันได้มาจักเทื่อเนาะ
ยังยัง
เพิ่งเพิ่งหากนมาครั้งแรกเนาะ
โอ้เพิ่งมา
อ่า
อืม
ครับครับ
มาก็มาครั้งแรก
เจ้าแนะนำมา
เออ
อืม
อืม
มันเส้นมันบ่ได้เก็บได้วันอาทิตย์นี่ล่ะ
โอ
โอ้
้
มัน ยกของก็ยกเข่งหญ้ามันหนักกันนะมันเลยเซแต่หั้นบ่ล้มดอก
อ๋อเออ
อืม
มันเลยจั่งใดบ่เลยเจ็บแต่มื้อนั้นน่ะ
อืม
เจ็บแต่สะโพกนี่ลงไปหั้นนะ
เส้นพลิกแล้ว ใส่น้ำหนักเส้นมันพลิก
อืม อ่า
เส้นพลิกหั้นล่ะ
เส้นพริกแล้วมันอยู่ของนะ
อ่า
อืมก็เลยเจ็บมาเลย ยืนเหิงก็บ่ได้เด้
ยืนเทิงบ่ได้ร้อยบ่
อืม
ยืนเหิงนี่เจ็บลงไปฮอดพู้นฮอดไอ้
อ๋อสะโพก้
โอ
เออจากสะโพก
สลักเห็ดลงใส่ปลายเท้า
อื
เออลงปลายเท้าเลยล่ะ
เลย
ม
เจ็บยืนเหิงๆน่ะ
อืม
ยืนเหิงบ่ได้ยังว่า
อ่ะมาลองเบิ่งซะ
มาลองเบิ่งหั้นนะเห็น
อ่า
อืม
ว่า หมอนวดกับหมอไปหาหมอฉีดยามันบ่เซา
รายการนั่นแล้ว
เออแม่น
อ่า ผู้หนึ่งมาว่านี่ก็ฉีดยามาก็บอกแนะนำเพิ่นอยู่
บ่ดีฉีดยาบ่ดี
เออ
เส้นน้ำเส้น
เออมันเช้าแตะบาดศีลแล้ว
ต้องนวดเด้อ
อืมเบิดฤทธิ์ยาแล้วก็เจ็บคือเก่า
บัดนั้นแล้วก็คืนคือเก่า เออ
นวดดึงเส้นออก
อืม
อืมเออแม่นหมอเส้นต้องดึงเส้น
อืม
อืม
เพราะว่าเราเคยดีหมอเซน
โอ
เราเคย้ดีหมอ
บอก
โอ
เส้นเด้
้
ครับครับ
หมอเส้นมันตายแล้วหมอวนบัดนี้ไปกิน
โอ้โห
อ๋อ
หมอวนไปเป็นหมอวนหมอนวดอยู่ก็ตายแล้ว
เออ
อืม
ก็เลยเขาก็เลยแนะนำมานี้เนาะอืม
อืม
หมอวนจะเกิดบ่รู้จักชื่อนั่นดอกตะกี้ก็หูจักอยู่มาหมอวางตาชื่อเรานะ
บ่
เออ
บอก
อยู่บ้านไหนคะหมอนะ
บ้านเหนือกันนะ
กับบ้านเถิบหน้าสะเดาหั่นแหละ
โอ้บ้านเถอะ บ้านเดียวกันเลย
อืม
เออ
อ๋อ
หมอยังก็
แล้วเพิ่นตายแล้ว
ตายจักเพิ่น
อืม
อืม
เขาเอิ้นชื่อหยัง
คือว่ามีหมออยู่ผู้หนึ่งอยู่บ่เดี๋ยวนี้มันมีอีกอยู่บ่
ชื่อหยัง
คือถามจังว่าถามเลาว่าเนี่ยเลาว่ามาแต่ฉีดยานำหมอนวดบ้านเหิมเลาอะ
หมอนวด
เลาฉีดยาให้เลาว่าเท่านั้นเจ้าอยู่ไสบ่อยู่บ้านเหิมเหรอ
หมอนวดก็มีแต่อยู่แผนแพทย์ไทยนะหมอดุกดิกหั้นแล้วคุมซุมหมอน้อยหมอไอ้นั่นแหละ
บ่
แม่นหมอน้อยนะบ่ฉีดยาให้นะ
มีอยู่ เออฉีดยาให้กับ
บ่
เออคันว่าฉีดยามันก็หมอน้อย
หมอน้อยแหละ
โอ
นั่นแหละ
อันตั้งแต่ค่อยไปอยู่เรนูแผนแพทย์ไทยหันเด้ตอนนั้น
้ บ่ โอ
เออ
หมอดุกดิกหัน้เด้
เออก็หมอน้อยหั่นแหล้ว
อืมหมอน้อย
บ่
เออ
อืม
ฉีดยานะ
สิแม่นความเจ้าหั่นแหละ
ฉีดยาเอา
หมอ
หมอน้อย
เราอะ
น้อมหมอน้อม
หั่นแหละ
หมอ
เออ
อืม
น้อมหมอน้อย
หมอน้องบ่เคยให้เลานวดให้เลา
เออ
เลาเป็นนวดเลาเฮ็ด
บ่
ค่อยๆหมอนวดแผนโบราณเนาะ หมอแบบนวดหยังก็นวดเขาเอิ้นแผนไทยหั้นนะ
<laughs>
อ๋อแผนไทย
เออ
ไปนวดอยู่เรณูเด้นำเพิ่น
จ้า
เออ
นวดหมูก็ไปอยู่ในเพิ่นนั่นละ
อืมแต่มันบ่ดีดอกนวดแบบนี้มัน
มันมันบ่ถึงเส้นเพิ่น
บ่ถึงเส้น
เออ
เออ
มันบ่ได้จับเส้นจั่งซั้น
เออ
อ๋อ
คนละสูตรกันกับอัน
คนละสูตร
คนละสูตรกันได้ไปอยู่ในหมอดุกดิกนะ
เฮือน อ่า
อันนี้มันต้องแบบจับเส้นจั่งดีมันจั่งสิดี
เออ จับเส้น
อืม
อันนี้จับถือจับเข้าไปมันก็ยาวเลยแหล้ว
เส้นมันเบิดอัน
ยาวเลยแหละเส้น
เด็ก แก้
เส้นมันจับเส้นมันจั่งดีคันบ่จับเส้นบ่ดี
เป็นยาวออกไปเลยแหล้ว
แม่น
อืม
ต้องเส้นมันต้อง
ต้องดึงเส้นอย่างดี เส้นมันเข้าคล้ายๆกับ
เออ
เข้าไอ้นั่นนะเข้ากระดูกนะ
อืม
คล้ายๆเป็นกระดูกทับเส้นนั่นล่ะ
เออแม่นมันเข้ากระดูกแล้วพังผืดก็ฝังไว้แล้วบัดนี้
อืม
เราต้องเขี่ยออก
อันนี้มัน
ไล่
ยังว่าไปนวดดูอยู่ว่าลางเทื่อมันอันนั้นมันบ่ทันได้เหิง
จ้า
<laughs> เออ
โอ้ยแขกเจ้าของหลายอยู่ได้แถวแถวบ้านนาขามแถวดอนขาวดอนยม
เออ
ดอนแต้
เออ
มานี่เมิดแล้ว
เออเขาเจ้าเว้าให้ฟังนั่นแหละว่าเออคะแนนอยู่ใกล้ดอกว่ะ
เออ นั่นแหละ <laughs>
<laughs>
มึงให้เสร็จแล้วแข่งมัดกูจุดเลยได้
ทำงานหนักเนาะ
อ่าแม่น
ไถนา
อืมโอ
นี่ยางยางรถไถกูมือ
้โหสุด สุดอยู่ในหั้นแหล้วซั้น
อืม งาม
โอ้ย
งาม
จมมาเลย จมมันเข้มห้อนมูดลงมาอยู่บะ
อืม
ห้อนเผือกอยู่เนาะ
เออ เหยียบกูมือเล่นให้หลานเหยียบให้กูมือเล่น
โอ้
ข้างนี้บ่เป็นหยังดอกข้างนี้
บ่
มันเจ็บข้างเดียวนี่
อืม อืม
อ๋อเจ็บข้างขวาแม่นบ่
มันเจ็บข้างขวาข้างเดียว
ข้างขวานี่มันจะอันนั้นเด้อจะอันตรายเนี่ยเด้อผู้ชายเป็นนางเซาแม่ยิ่งเป็นด้านซ้ายนางเซา
อืม
มันผู้ชายข้างขวามันเสี่ยงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเด้เวลาเขาล้มเขาอย่างอันตราย
อืม อืมเออ
ถ้าล้มเนี่ยเขาอาบน้ำอุ่นแล้วก็มานวด ให้มันคืนที่ คืน อัน สภาพเส้นมันคือเก่านะ
เวลามันเจ็บที่ลงไปยืนมันเจ็บสะโพกลงไปครับบิดแข้ง
เออ